เช็คอินวัดสวย EP สาม วัดเทพสรธรรมาราม วันนี้ M Beyond พาทุกคนมาเที่ยววัดเทพสรธรรมาราม หรือบายตึกเจีย ที่อยู่ไม่ไกลกรุงเทพกันค่ะ จุดเด่นของที่นี่ก็คือ องค์ปั้นรูปเหมือนหลวงปู่สวง นักบุญดินแดนอีสานใต้ ผู้บำเพ็ญเพียรตามเขตชายแดนไทยกัมพูชา ท่านได้ช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก จนกลายมาเป็นที่รักและศรัทธาของผู้คนทำให้ผู้คนต่างเรียกหลวงปู่สวงว่าเทวดาเดินดินนั่นเองค่ะ หลังจากที่หลวงปู่ละสังขารเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สรีระสังขารของหลวงปู่ก็ไม่เน่าเปื่อยค่ะ ลูกศิษย์จึงได้นำไปบรรจุไว้ในโลงแก้ว เพื่อให้ผู้มีจิตศรัทธาและนักท่องเที่ยวได้กราบไหว้ขอพรกันที่วัดไพรพัฒนาจังหวัดศรีสะเกษแต่ว่าตอนนี้เราไม่ต้องเดินทางไกลแล้วค่ะ เพราะที่จังหวัดปทุมธานีก็สามารถมากราบไหว้ขอพรหลวงปู่สวงองค์ใหญ่ได้เช่นกันค่ะ หลังจากที่เราไหว้หลวงปู่สวงกันแล้ว ใกล้ๆจะมีหลวงปู่ทวด หลวงปู่พ่อเกษมเขมโก พระมงคลเทพมุนี หลวงพ่อเงิน พระศรีวรี และพระพุทธเจ้าปางประสูติ และที่สะดุดตาตั้งเด่นเป็นสง่านั่นก็คือ องค์เจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่นั่นเองค่ะ จะเห็นว่าตรงทางเดินจะมีบันไดมังกรให้เราเดินขึ้นไปไหว้เจ้าแม่กันด้วย บริเวณทางเข้าออกของวัดเป็นที่ประดิษฐานของพระแม่ธรณี เจ้าปู่พญานาคาธิบดีศรีสุทโธ และเจ้าย่าศรีประทุมมาอยู่คู่กัน ถัดมาบริเวณด้านหน้าวัดก็จะมีอาหารให้ซื้อขายมากมาย ไม่ต้องกลัวอดกันเลยทีเดียว รวมถึงเขตอภัยทาน บรรยากาศร่มรื่น สามารถเดินลงไปให้อาหารปลา หรือว่าจะปล่อยปลาเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลก็ได้อีกด้วยค่ะ และใน EP หน้าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่วัดไหนอีก เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตเรื่องราวดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง และกดไลค์ กดแชร์เพจ M Beyond ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ